ตึง
นี่แหละครับ ยี่ห้อนี้นะฮะเนี่ยฮะ
พาพูดหน่อยสิ
นะฮะ ใครที่ดูอยู่หรือแฟนคลับผมเนี่ย50 ล้านคนเนี่ยนะฮะก็อาหารชิ้นนี้นะผมการันตีได้นะจากปริลือชานะฮะ
มีตาหาล้าน
อย่าไปลง Facebook เลย
ทานได้
เดี๋ยวตำรวจ
ทั้งพุทธทั้งอิสลาม
เดี๋ยวตำรวจตามหา
ไม่ได้ไปกับเตะ
ครับ ดูเนื้อนะฮะนี่ก็ทอดนะอันนี้ทอดเอาไปนึ่งก็ได้ไปทอดก็ได้นะ
จะเป็นลูกชิ้นได้
ครับได้หลายแบบนะฮะ
ติดต่อเบอร์นี้เลย
นะครับมีเบอร์ให้ด้วยนะครับ นะครับใครที่สนใจประเภทลูกชิ้นนะครับวางขายทั่วไปไหมครับหมายไง
ตัวขายทางตอนนี้ส่งลงใต้เหมือนมุสลิมทางใต้
เยอะ
ชอบมาก กำลังเปิดตลาดทางใต้อยู่ครับ
ครับใครที่อยากเป็นตัวแทนก็ติดต่อมาได้
ติดต่อมาเลย
นะครับ
ตามเบอร์โทรศัพท์นี้
ใช่ใครอยากเป็นตัวแทนก็ติดต่อมาได้นะฮะ
กินไหมโดยเนื้อล้วนๆเนื้อ 98%
ครับ
แล้วก็
เร็ว
ไม่ใส่สารกันบูด
เร็ววันนี้
ไม่ใส่พวกพริกไทยอะไรต่ออะไรเพราะมันเป็นเนื้อล้วนๆ นะครับลอง หอม มีอย.มีฮาลาล มุสลิมหากินลูกชิ้นอร่อยๆนี้ยากมากนะครับ ผมการันตีฤทธิ์รสเด็ด นี่ ลุงออส มันกินเนื้อเปล่า
กินเนื้อกินเนื้อ
พูดด้วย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 
เป็นไงฮะ
อร่อยไหมหอม
เป็นไงครับชิมแล้ว
ใช้ได้เลย
หอมไหม
หอมดีมาก ถ้าเบื่อคนทานเนื้อควรจะหันกลับมาทานลูกชิ้นที่นี่ดีมาก
อ๋อ ถูกต้อง
ลูกชิ้นลิต
รสเด็ด
รสเด็ด
นะครับนี่คือเครื่องหมายการันตีเลยนะฮะ
เอ๊ะข่าวที่แล้วที่มึงลูกชิ้นอะไร
เครื่องหมายมีอะไร
อันนั้นลูกชิ้นเป็ด
แล้วเลิกไปแล้วเหรอ
เป็นแห่งแรกในประเทศไทยที่เอาเป็ดมาทำลูกชิ้น
งานมันเกิดป๋านะ
ตอนนี้กำลัง ปรับปรุงให้มันเป็นรสอีสานก็มีเป็นรสลาบเป็ดกับรสเป็ดแท้ๆเป็ดแบบเป็ดพะโล้กับสองรสสอง
แล้วทำไมเมื่อกี้คุณขับเลยไปทำไมอ่ะคุณก็รู้บ้างว่าอยู่เนี่ย
ก็ดูพวกนี้เขาอยู่หรือเปล่าไม่เห็นรถไอ้8868ไม่อยู่มันก็จะกลับแล้วผมผ่านไป
มาไปก็จอดในบ้านนู่นไง
ไม่เห็น
นู่นไงป่านู่นก็จอดอยู่
มันบังอ่ะ
5 คันจอดอยู่เลย